ค่ะเขาก็มีเปิดกล้องละครเรื่องใหม่นะคะสามใบไม่เถาค่ะ
อืม
ก็จะเป็นพระนางสามคู่นะคะ ก็มีการ fitting ไปเมื่อวันก่อนค่ะเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่เหรอ
นี่เลยค่ะสามคู่นะคะ มีพี่สาวคนโตค่ะน้องนิชานะคะก็เป็นนางเอกใหม่นะคะ ก็จะคู่กับเชฟหนุ่มคุณอเล็กซ์เรนเดลเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ซึ่งคุณพ่อคุณอเล็กซ์ก็เป็นเชฟด้วย
อ๋อ
นะคะ แล้วก็คู่คนกลางค่ะ
อืม
พี่สาวคนกลางนะคะ ก็คือน้องไอซ์อามีนาค่ะ ซึ่งจะดูเป็นแบบห้าวๆหน่อยนะคะ
อืม
ก็จะคู่กับคุณหลุยส์สกอตแล้วก็คู่น้องสุดท้องเลยนะคะ
อ๋อ
ก็คือน้องพรีมรามิดาค่ะ คู่กับท่านทูตที่อายุห่างกันรอบหนึ่งพอดีเลยนะคะ กับคุณสมาร์ทค่ะ ก็เป็นสามคู่
อ๋อในเรื่องอายุห่างกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ ผู้จัดของเราพี่เจษค่ะ มีข่าวด้วย มีข่าวแบบในหนังสือฉบับหนึ่งค่ะว่าแอบจีบน้องนางเอกในเรื่องน้องนิชา คนโตเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งพี่เจษบอกว่าไม่จริงเลย ยังไม่ทันจะอะไรยังไงเลยค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็มีข่าวออกมานะคะอันนี้มีเสียงสัมภาษณ์ค่ะ
ไม่ได้จีบอะไรเลยโสดโสดมากแล้วก็ เนี่ยผมก็ลุ้นให้เป็นข่าวอีกคนนึงนะเพราะตอนนี้กำลังจะครบสามนางเอกผมแล้วสามใบไม่เถาตอนแรกเป็นข่าวกับน้องพรีมตอนนี้เป็นข่าวกับนิชาเหลือเป็นข่าวกับน้องไอซ์อามีนาอีกคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงรูปคู่กับน้องไอซ์เผื่อจะเป็นข่าวครบสามนางเอกดูฮอตดูฮอตดีนะไปกันไปใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วอืมโสดสนิทสดมากครับ ก็นี่ก็อยู่อยู่กับงานอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรอย่างนี้แหละดีแล้วตอนนี้กำลัง สนุกกับงานดีใช่ครับ
นี่ครับวันก่อนยังเพิ่งมาเจอกันอยู่
อืม ค่ะ
ไปดูเรื่องข่าวดีกันบ้าง
ข่าวดีนะคะของคุณแบงค์วานิลาเราเคยเห็นภาพเราใช่ไหมคะ ที่แบบคุกเข่าขอน้องไอซ์จิรนันท์